สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พี่กบพามาดูต้นปรงนะครับต้นปรงเขาชะเมา นะ มี1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น6ต้น นะและมีต้นเล็ก7ต้น8ต้น9ต้น10ต้น11ต้น เนี่ยฮะเพื่อนๆครับทั้งหมดเนี่ย11ต้นนะครับ11ต้นนะท่านใดที่ต้องการนะครับทั้ง11ต้นนะ ติดต่อพี่กบได้เลยนะครับราคาเป็นคือพิเศษมากๆนะครับโทรมาคุยกันดีกว่านะฮะเพื่อนๆครับ นะฮะท่านใดที่ต้องการ11ต้นนะครับ ต้นปรงนะฮะเขาชะเมานะครับเขาปลูกมาเนี่ย20ปีขึ้นนะครับ นะฮะ20ปีขึ้น นะครับ ไซส์สวยเนี่ยเขาต้องการ เอาออกเพราะมันติดต้นทุเรียนนะครับถ้าไม่ติดต้นทุเรียนเขาไม่เอาออกเลยนะครับ นี่ครับเพราะนั้นก็ ใครที่ ต้องการต้นปรงเขาชะเมานะดูสิเนี่ยต้นนี้นะครับสะโพกอยู่ประมาณ50-60 เซนนะครับ อันนี้ก็นะครับ อยู่ที่ประมาณ50เซนความสูงเนี่ยเมตรกว่าเนี่ยเมตรกว่าทั้งนั้นเลยเนี่ยอันนี้ก็เมตรกว่านะครับ แล้วก็ไซส์นู้นนะครับเนี่ยเป็นเมตรกว่าทั้งหมดเลยนะ1 2 3 4 5 6เนี่ยนะอันนี้คือ6ต้นเนี่ยเมตรกว่า อันนี้ประมาณ1เมตรนะครับ อันนี้ก็เมตรกว่าเมตรกว่านะความสูงเมตรกว่าหมดเลยนะครับ10ต้นเนี่ยเมตรกว่าแล้วมีต้นเล็ก ต้นเดียวนะครับต้นนี้นะครับ ใครที่ต้องการนะครับสวยมากนะครับสวยทรงไซส์สวยนะครับ นะฮะอันนี้เขาแต่งใบออกนะแต่งกิ่งออกเห็นไหมนะฮะแต่งใบออกนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้สะโพกสวยมากนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยอันนี้สะโพกสวยมากนะครับ นะครับก็ท่านใดต้องการเนาะ ติดต่อพี่กบมาเลยนะครับ นะ โอเคเนาะ นี่นะครับ สวยสวยมากๆนะครับ นี่ฮะ ต้นนี้นะครับ มีหน่อด้วยนะครับ ส่วนต้นนี้ตัวผู้นะตัวผู้นะครับ นะครับตัวผู้ส่วนต้นถัดไปทางนู้นนะเป็นตัวเมียนะครับ มีตัวเมียนะครับโซนนี้ เนี่ยพวกนี้ตัวเมียนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวเมียนะครับ ก็ตามนี้นะครับใครต้องการก็ติดต่อพี่กบมานะฮะราคาพิเศษนะครับไม่แพงนะครับ โอเคนะครับ โอ้เนี่ยนี
เธอไม่ได้บอกแพงมากมายอ่ะ
่ อันนี้โคนก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 เซนนะฮะความสูงเมตรกว่านะครับ อันนี้ก็ประมาณ 70-80 เซนนะฮะความสูงก็เมตรกว่าเมตรกว่าเนี่ย
เม็ดกว่าหมดครับ
เมตรกว่าหมดเลยอันนี้ก็1 เมตร
ตัวเนี้ย ผมสูง
ครับ
170อ่ะ
อ๋อ <laughs> เนี่ยฮะเมตรกว่าหมดเลยเนาะ
ไล่โผล่ไปไม่เท่าไหร่